ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับเด้อครับรอบนี้นะครับก็มาตามต่อกันอีกนะครับ <coughs> ลาวพัฒนาบ่าวแหลมนะครับ มาแล้วครับตัวเลขลาวพัฒนาของบ่าวแหลมนะครับ ครับก่อนเราสิไปเบิ่งผลงานของบ่าวแหลมนะครับเราก็เบิ่งผลหวยลาวออกซะก่อนเนาะครับเนาะ เป็นขั้นเป็นตอนไปครับพี่น้อง วันพุธที่ 4 ตุลาคมนะครับ 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ วันพุธที่ผ่านมานะครับ <coughs> 929 นะครับ 629 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวก็629 ครับพี่น้อง เลข ท้าย 2 ตัวบนก็29 นะครับ ส่วนเลขล่างออก 69 ครับ เลขล่างออก 69 นะครับ 696 <laughs> โอ้ยเซียนนาดีก็ได้ ตาไล่นะครับ เลขล่างออก96ครับ ครับเราไปเบิ่งผลงานของบ่าวแหลมนะครับรอบที่แล้วเนาะครับเนาะ นี่คือผลงานของบ่าวแหลมนะครับรอบที่แล้วบนล่างวิ่งลูดนะครับ6กับ7นะครับเขาเลขวิ่ง6นะครับ เลขวิ่ง6นะครับ ชุดจับคู่นะครับ71 72 73นะครับ61 62 63นะครับ51 52 53นะครับก็ หลุดไปนะครับเขาตะเลขวิ่งนะครับพี่น้อง <coughs> เอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ เลขวิ่งบ่พลาดนะครับของบ่าวแหลมนะครับเดินดีตลอดนะครับ พี่น้อง FC เฮาก็จับตามองให้ดีนะครับ รอบสิมานี่เพื่อๆของบ่าวแหลมอาจสิเข้าทั้งบนทั้งล่างก็ว่าได้นะครับ <coughs> เบิ่งผลงานใหม่รอบใหม่นะครับรอบเก่าผ่านไปแล้วนะครับเนาะเขาเลขวิ่งนะครับ พี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดก็ได้คือเก่านะครับ วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2566ครับขออนุญาตเขียนทางข้างจังซี่นะครับเด้อขากล้องมันค้ำดังไว้ <laughs> ค้ำข้างไว้นะครับ ลาว พัฒนา บ่าวแหลมนะครับ ครับขอให้ปังๆเด้อบ่าวแหลมรอบนี้นะครับ ขอให้ปังๆครับบ่าวแหลม ตัวเลขของบ่าวแหลมนะครับ งามนะครับรอบนี้ มีโอกาสไหลนะครับ <coughs> บนล่างวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดครับเบื้องเลขวิ่งผลงานใหม่นะครับของบ่าวแหลมนำกันครับ3 กับ 4ครับพี่น้อง 3 กับ 4จับคู่นะครับ38นะครับ39ครับ30นะครับ48นะครับ49 40ครับ ครับมี6คู่ครับรอบนี้ของบ่าวแหลมนะครับ มาเบิ่งเป็นเด่นให้ตัวใดนะครับเนาะบ่าวแหลมเราสิเด่นให้ตัวใดนะครับ เด่นที่4เนาะครับเนาะ บ่าวแหลมเด่นให้4นะครับเลขวิ่งนะครับ เด่นที่4ชุดประกบคู่นะครับ เด่นให้หางเดียวนะครับบ่าวแหลม49นะครับ เอาให้พี่น้องเข้าแคปหน้าจอได้บันเด้อ ครับตั้งไว้ตรงๆบัดนี้หลังจากเขียนแล้วเนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่6ตุลาคม2566ลาวพัฒนานะครับของบ่าวแหลมนะครับ <coughs> บนล่างวิ่งลูดนะครับ3กับ4นะครับเด่นที่4นะครับล่อง3นะครับ รอง3นะครับ จับคู่38 39 30นะครับ48 49 40นะครับ ครับพี่น้องเข้าไปแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับสำหรับตัวเลขที่บ่เด่นของบ่าวแหลมนะครับ อันตรายอยู่เด้อพี่น้องนะครับ38 39 30นี่48 40นะครับ <coughs> ครับเพื่อมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาขอให้ปังๆกับบ่าวแหลมนะครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับบ่าวแหลมนะครับ <coughs> ที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้เซียนนาดีให้ลงให้ FC ให้พี่ให้น้องเฮานะครับรอบนี้ <coughs> คอแห้งครับ <coughs> ขออนุญาตกินน้ำครับ ครับ ฮอดไสแล้วล่ะ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับบ่าวแหลมนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้ เซียนนาดีได้ลงให้พี่น้อง FC เฮานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ <coughs> ครับมื้ออื่นเป็นมื้อหวยออกนะครับ ไปลุ้นกันมื้ออื่น สองทุ่มครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ รอบนี้ก็ ตัวเลขของบ่าวแหลมรู้สึกว่างามนะครับ เพิ่นเด่นให้หางเดียวเด้อพี่น้อง FC เด้อเด่น49นะครับ ครับสำหรับของบ่าวแหลมนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันนะครับเด้อกับลาวพัฒนาของบ่าวแหลมนะครับ ครับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ เซียนนาดีนะครับเด็ด ตามแนวทางเด็ดๆมาให้พี่ให้น้องเฮานะครับ วงกลมไว้ก่อนพี่น้องตัวเด่นของบ่าวแหลม เด่น4นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮา นอนหลับฝันดีนะครับตอนนี้มันก็ ขณะนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ โอ้ 3 ทุ่มตัวนี้พี่น้อง FC ครับขอให้พี่น้องเฮานอนหลับฝันดีนะครับฝันได้เลขได้เบอร์ เอาไป ลงทุนนะครับ เอาไปเสี่ยงเบิ่งนะครับเด้อนี่เลขบ่าวแหลมนะครับขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุขุสุขคนครับสวัสดีครับผม